สวัสดีค่ะทุกคนลีลาวดีค่ะมื้อนี้มาตลาดค่ะ มากับประพัดประพัดสวัสดีหน่อย
สวัสดีบอก
<laughs> มากับประพัดค่ะประพัดแล้ว
จ้า
อันนี้เป็นเบเกอรี่ค่ะร้านเบเกอรี่ เป็นอะไรที่ชอบ
อืม
มีแต่แนวมัก เค้กกล้วยหอมค่ะ
เค้กกล้วยหอมทอง อันนี้เนยสดมะพร้าวอ่อนล่ะ
ถุงละทำไมคะ
อันนี้สี่สิบ
อ๋อ ถุงละสี่
อ่ามีสี่สิบมีห้าสิบยี่สิบมีหลายรุ่นล่ะ อันนี้ร้อยหกสิบบาทนะพัตเตอร์ รุ่นนี้แปดสิบบาทนี่ร้อยนะแม่มากบ่อัน
มีแต่แนวมัก อันนี้เค้กกล้วยหอมทอง
ร้อยกว่าบาทห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอกัน
ขนมแซ่บหลายเป็นเขตมาละชนะสเต็ก
เดี๋ยวให้เลาะก่อน ให้เลาะก่อนค่ะ อันนี้ของบำรุงไต <laughs> จานละยี่สิบบ่แม่
สามพันห้าสิบ
สามห้าสิบ เดี๋ยวจะสิมาเอาน้ำนะคะ เอาละตีมี
เหงาอยู่บ่
อ้วน <laughs>
ก็เป็นอ้วน
กล้วยค่ะกล้วยกล้วย ตอนนี้อยู่ตลาดสดเทศบาลน้ำปีกนะคะ ประพัดได้มี
ไปที่ละนั่ง
รอก่อนเนาะ ถ้าถือมันหนักอะ
ร้อยกว่าบาท ก่อนนะ
เป็น เป็นร้าน ร้านที่ชอบ <laughs> นี่ประพัดหนูแนวเห็นเสียวแล้วนี่
ได้ล่ะ
นี่ไง <laughs> แนวมัก เอาสมผัก
ถุงละสิบป่ะนะ
ถุงละสิบบาท เอาแบบเป็นแบบใด
นี่เอา เขาอันอันนี้มันบ่ทันได้สมก็เอาตัวนี้แกมกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวนี้ อันหนูมักแบบนี้เอาสองถุงเนาะ
ว่าเออเอาโลด อืมก็แล้วแต่โต
เอาแบบ เอาแบบผักอันนี้กับผักบัวบ่
ค่ะ
เอาสองถุงค่ะ เดี๋ยวเด้อ
ถุงละจักบาท ถุงละสิบค่ะ
บัวสิไปนาเลย
เดี๋ยวหนูจ่ายดอก
สิเก็บเงิน
ขอบคุณค่ะ
ประพัดถือให้แน่เด้อ เบิ่งผักดูผักอึดเออผักอึดเด้อ
เจ้า ลุกจากสองอัน
เรียบร้อย
แต่ว่ามีแล้ว มีแล้วถั่ว พามารอตลาดจ้า ตลาดเช้าเทศบาล น้ำปีก เอาข้าวปุ้นบ่เอาใส่ล่ะ เอาข้าวปุ้นบ่เอาผักไปลวกก็ปนผักกาดหน่อยผักกาดหน่อย
การปลูกบ้าน มวยหนึ่งเขาด้วยค่ะหมด
มวยนี่น่าสิอันละ
ปันหมอดจอ
เพิ่นขีดข้างนอกแม่นบ่ป้าพัด
แม่นเอาก็ไปซักเอาเนาะ
มีคนละครึ่งพร้อมตั่วนี่
เออ
คนละครึ่งเอาหยัง
นี่จังบาท สี่สิบจ้ะ โอ้นาดีได้มวย
อืม เออ หนาดี มันมีขอบพร้อมป้าพัด
เออ
นี่นี่
อันนี้สองขอบเลย
นี่ขอบ
อืมนี่
อันนี้ก็สี่สิบบ่คะ
อันนี้สามหา
หวด เขาเอิ้นหวดหรือมวย
สามหาก็งาม หัวอันนี้หัว
โอ๊ย ถ้าสิเอาสามห้าเอาตัวสี่สิบโลดนี่
จ้ะ บ่เอาเด้อ
แต่ว่ามีอยู่
เอาเออ รุ่นใหญ่ขึ้นมากับเป็นร้อยเก้า
เอาของไปตึกสะดุ้ง <laughs> มีฮอดไซ
ใส่หน่อย
ไซน้อยหวิง
ได้คนละครึ่ง
อ๋อ คนละครึ่งพร้อมแม่นบ่คะ บ่ได้เอาโทรศัพท์ตัวนั้นมานำ คนละอัน โอ้ อันนี้
เอาไม่บ่
อันนี้ข้าวก่ำบ่คะ
กำค่ะขดำนี่ก็ข้าวกล้อง อันนี้ข้าวเหนียวเกา
อืม อันนี้น้ำอ้อย แม่นน้ำอ้อยเนาะป้าพัด ป้าพัดเราเอาไปเฮ็ดหยังกินได้
เต็มที่ก็อยู่อันไปตามสารพวกจักกูได้แม่เขามา
บ่ เอาเบิด
ไอ้ก้อย
ปิ้ง เอาปิ้งอยู่บ่ปิ้ง
บอบ่มีไปเสื้อมึงเหรอไปหนักไปเสียงเหรอ
ฮะ ไปเนื้อบ่ <laughs> ปลาทู ปลาทู ปลาทูแมว ปลาทูให้คุณรวยกันนะ โอ้
ลูกแมวตัวนี้
อุ๊ย แบบอ้วน ปลาทูแมว แต่ว่าหนูมันยังอยู่ของคุณรวยนั่น เขาสิเอา
เอากูพามึงเลาะซื้อเลย ก็แล้ว
เอา เอาหมูไปเฮ็ดข้าวต้มซดร้อนร้อนบ่ฮึ
อันนี้ต้มกระเบือก
หนูมักซื้อส้มผักร้านว่างหั้นล่ะ เลาเฮ็ดดีอยู่ โอ้ บักถั่ว โอ้ย อยู่เรือนก็มี <laughs> ไปตำให้มันเบิดก่อน เดี๋ยว อันนี้หมูหรือเนื้อค่ะ โอ้ย เนื้อ <laughs> เบิด บ่ได้กิน
เอาสิ
เอ้า รอตลาด <laughs> แม่หับเพิ่นมาขายของบ่
มันมาเลาะคือกัน
อ๋อ น่าไงป้าพัด นี่นี่ข้าวกล่องที่หนูว่านั่น โอ้มันยังแต่ข้าวมันไก่
บาทหรือยี่สิบวะ
ถุงเท่าใดค่ะ กล้วยฉาบ เอาไปกินเล่นครับครับ
อยาก
ฮะ อยากอยู่ <laughs> อยากกินอยู่
ซื้อขนมโต
เอาอันเดียวค่ะ กินหลายบ่ได้มันสิอ้วน แม่นค่ะ เอาแบบจืด
ว่าสิว่าสิบบาท
แบบจืด ได้แล้วมาหนึ่งถุง กินหลายบ่ได้ เดี๋ยวสิน่ารักไม่เบา ค่ะสำหรับคลิปนี้ โอ้ลม ลีลาวดีพามาเลาะตลาดเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับลีลาวดีนะคะ บ๊ายบาย ทางเลือกก็น้อยมากด้วยหนี้สิน เอาพริกไหม เอาพริกบ่ พริกเขามีอยู่บ่
นี่
เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ
ก็สั่ง ไม่ใช่แล้วบ่ขายบ่สิบบาทบักเสือไปตำคนไป
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ ประภาสบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คู่ประตองโก คู่ดูโอ มองได้หรอประภาส
เรือสิบบาทแล้วบ่ขาย
ดอกยาบ้า